เพิ่นหายไปไสบุเบิ่งหั้นตั้งหลายมื้อ
อาเอา
ติดภารกิจหลายหม่องหลายบ่อนครับ
หวัดดี
ค่ะ
อืม
ไปหลายหม่องหลายบ่อน
อั่นเอาแม่อะหมูออกคอก
อืม เอา หมูออกคอกว่าซั่นว่า
เอาแล้วเด้อบาดนี้ไปได้เด้อเจ้าน่ะ
อืม
งับประตูเข้านำนี่เอาออกไปอีกแล้วบาดนี้
เข้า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 
อืม
<laughs> วิ่งไปซะ
เอา อืม
สามตัวไป
เอา สามตัวไปว่าติ
เออ
อือ อา ได้สามตัวแล้วซั้นบาดนี้ เอ้า
อ๋อ
สามตัวนะ
อืม
โอ้ตะเลียตูนมันอยากออก
เป็นจั่งใดแม่ที่ว่าอะไรรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 1 นี่คืออะไรครับผม?
เอา อั่น มื้อก่อนนี่แหม มื้อคืนก่อนนี่แหม เขาละว่าแม่อุดรน่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ โอ้
ฟันบ่
เอารางวัลที่หนึ่งจั่งใดแม่บ่ได้ซื้อจักใบล่ะเอา
ฟันบ่แม่
ฝันฝันเปล่าครับแม่?
ฝันฝัน
อืม
บ้านนี้เราเป็นเอื้อยมารับแหม เอื้อยน่ะตายไปแล้ว
อา
อืม
ค่ะ
บ้านนี้มารับเงิน
เออ
เอ้า คันว่าอิ อั่น แม่ถูกเป็นหยังคือเป็นเอื้อยถูกจั่งซี้นะแม่ว่า
ครับ
อืม
แม่โลดเห็นอั่นเขาเจ้าโลดมารับเงิน โอ๊ย สาธุอีซี่เอ้ย บ้านนี้เขาเจ้าโลด เอื้อยโลดไปรับเอาเงินมารางวัลที่หนึ่ง
อา รางวัลที่ 1
โลดพายกระเป๋าบักใหญ่หนึ่งเงินน่ะแหม
ครับ
แล้วแล้ว
อืม
มันหลายเนาะ
มานับ แม่น มานับ มานับ เพิ่นมานับแบงก์น่ะแหม
ค่ะ
อืม
อั่น แบบว่า เอ้า ก็คือ อั่น แม่อุดรก็นั่งพู้นเนาะ เอื้อยก็นั่งจั่งซี้ เพิ่นก็นับเงินแบงก์ห้า แบงก์เป็นแบงก์พันสีเทาเทาแหม
อืม
แบงก์สีเทาเทาได้เงินเต็มกระเป๋าอยู่
อืม
ก็เลยว่าเอื้อยถูกรางวัลที่หนึ่งว่ะ บ่แม่นน้องเดะถูกอะ เอื้อยถูก
เออ
อืม
เขาโลดไปรับเงินนับอยู่ ว้าย กูคือบ่ได้หวาว่าซั้นเดะ ตั้งแต่ของบ่ได้ซื้อรางวัลน่ะ
อ๋อพี่พี่สาวแม่ถูกรางวัลที่
อืม
1
แม่น ผีก็เล่นเลขเป็น
อ้าว
ผีก็ซื้อเลข
อ๋อ
ผีก็เล่นคือเรานี่ล่ะ
โตใดแต่เพิ่นซื้อ
ก็จักถูกตัวใดแต่ว่าหั้นว่าถูก แต่ว่าของแม่ก็ย้ำตัวเก่า
โตใดแม่
ตัวเก่าที่เราไปผาป่ามาเลยนะ
ยอดเงินน่ะ
อ๋อ
เออ
ศูนย์หกเจ็ด
แม่น ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ หกเจ็ด
หก ศูนย์หกเจ็ด ถูกของพ่อใหญ่ไหวบ่
เออ
ถูกเลขพ่อใหญ่ไหวซื้อบ่
ถูกอยู่
ศูนย์หกเจ็ด
อืม
ศูนย์หกเจ็ดเดะ
เออ แม่นอยู่
เออ บัดนี้ หนึ่ง อั่น เจ็ดหนึ่งสามก็เอาคือเก่าเดะ กับสามเจ็ดนั่น
อืม
อ๋อ
กับที่ อั่น ว่า อั่น เก้าหนึ่งหกน่ะก็ต้องเอา
อ๋อ
อืม
เออ
เดี๋ยวนะ
หั้นล่ะ
เออ
จดก่อนบาดนี้
แม่น จดไว้
ค่า ค่ามันเป็นเลขสามตัวหน้าสามตัวท้ายเนาะ
ถ้ามันเป็นเลขแม่น
อันเลขแก้วน้ำไปจังใดขึ้นบ่
เลขแก้วน้ำมันบ่ทันรู้ยังว่าวันสรุป
อืม
บ่ทันได้ขึ้นแม่นบ่
มันก็เต็มคือเก่าน้ำน่ะ แต่ว่ามีมื้อเดียวหั้นล่ะมันเบิดไปแก้วหนึ่ง
อืม อืม
อืม
มื้อเดียวน่ะเบิดไปแก้วหนึ่งในอยู่นี่น่ะ
อืม
บัดนี้ว่ามื้อสิออกน่ะจั่งมาเบิ่งอีกว่ามันสิเหลืออีกบ่
ครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวนี้ก็ยังเต็มคือเก่า
อืม
น้ำน่ะ เออ บัดนี้ อั่น ก็เลยว่าหรือสิ อั่น ทดลองบ่ เพิ่น อั่น พระครูเพิ่นฝันว่า เขาฟันหัวกัน
อ๋อ
อืม
ฟันหัว เอามีดฟันหัวกัน
อืม
หัวแล้วเลือดเต็มเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นตีเอา อั่น ศูนย์ห้าสอง
ฝันบ่
เออ
แม่น กับสามแปด
ไผผู้ใดฝัน
พระครู
โอ้ศูนย์ห้าสอง
ปู่ปู่
พระครู
ปู่
แม่น
อืม
อ้าว อันนี้ไม่ใช่ของแม่ใช่ไหม?
อันนี้มาใส่ของเพิ่น เพิ่นว่าปล่อยไปให้นำแหน่
อ๋
ศูนย์ห้าสองกับห้า
อ๋อ
เพิ่นฝากมา
แปด
อเพิ่นฝาก อ๋อ
แม่น
กับห้าแปดบ่แม่
อืม
กับสามแปดด่างเพิ่นว่า
ติ
อื ม
สามแปด
เอาร่างเด้เพิ่นว่า
อืม
ครับ อันนี้ของครูบาอาจารย์แม่
แม่นครูบาอาจารย์
อืม
เขาฝากมา
เพิ่นน่ะแม่นเพิ่นฝากมาเอาลงให้เบิ่งแหน่เด้อเพิ่นว่า
ครับ ครับ
เออ
ของแม่มีตัวใดกว่านี้ค่ะ
ของแม่น่ะมีอันแต่อันเก้าหนึ่งหก
เก้าหนึ่งหก
อืม
กับอันเก้าห้า
ครับ
อืม
เออบ้านนี้ของไอ้มิกเซอร์น่ะมีอันสามเจ็ด
อืม
มื้อนั้นก็รถตัวนี้นะสิล้มมันบ่ล้มเพิ่นดึงไว้น่ะกันเจ็ดหนึ่งสาม
เออ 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 713
เออ นั่นล่ะ
เออ
ของอันแม่น่ะ
เออ
กับไอ้มิกเซอร์
คือเลขสุดนี้ฝันว่ามีคนได้รางวัลที่หนึ่งเลย
เออ
แม่นเขาเลยว่าได้รางวัลที่หนึ่งบ้านนี้เจ้าถือแล้วเด้อรางวัลที่หนึ่งว่าซั่นสิไปเอาเงิน
อืม อืม
อืม
ไปเอาเงินมันบ่แม่นเจ้าของบ้านมันเป็นเอื้อยเอื้อยที่ตายไปแล้วน่ะ
อืม
เป็นอันพี่ตายไปแล้วน่ะ
อืม
เพิ่นโดด
อายุเพิ่นบ่มี
อายุเพิ่นบ่มีแต่ว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นก็นับแบงค์อันแบงค์สีเทาๆแหมเงินน่ะเต็มกระเป๋าหนึ่งเอามานับอยู่นี่ล่ะ
อื ม
อืม
เอามานับอยู่นี่ล่ะก็ว่า
อืม
บ้านนี้ก็แม่นเพิ่นถือกว่านี่นี่สีเลขเพิ่นซื้อมื้อนั้นบ่เกต13เพิ่นพากันนับกันนะ <laughs> ย่านมันเป็นตัวนี้ได้เดียวนี่ล่ะแม่ว่าน่ะ
อืม ติ อืม
เออ แม่สงสัยตัวนี้ แต่ว่าแม่ไปเสี่ยงน่ะเจ็บคืนเก็บตนเจ็บโต
ตัวไหนแม่
อืม
713นี่
เจ็ดหนึ่งสาม
บ้านนี้อันจักสิเสียความไผบ้านนี้อัน อันปู่นั่นว่าเดี๋ยวฝันว่า อันเพิ่นเอิ้นแม่นี่เนาะเพิ่นเอิ้นว่าปากปี
อืม
ปากปีมันเด็กเข้าคักๆเพิ่นว่า
อืม
อืม
เข้าของปากปีนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
เข้าคักๆตัวเพิ่นว่าต้นไม้ล้มระเนิดเลยเพิ่นว่า
อืม
อืม
คักตัวงวดนี่เพิ่นว่าเพิ่นเว้าน่ะ เข้าคักๆเพิ่นว่าซั่นนั่นน่ะก็ลองเบิ่งอัน FC น่ะเอาไปไปซื้อแล้วเสี่ยงฝันฝันจั่งใดก็ลองเบิ่งเด้อ
อืม
ค่ะ
เออบัดนี้พอได้เอาไปน่ะฝันบ่
มื้อ
อืม
เลขเอาไปเสี่ยงฝันบ่มื้อนั้น
บ่ได้เสี่ยง
ว่า
แอดมินไม่ได้เสี่ยงครับผม
อืม
โอ๊ยก็บ่ไว้ใจบ่
มันหลายเจ้าเลยบ่ได้
เออ
ครับ
นอนแน่เนาะ
เออลืม
ครับ
เอาเป็นจั่งใดอันนี้เฮ็ดขันอิหยังกันนี่
เฮ็ดขันอันราหูเฮ็ดขันราหูเพิ่น
อืมเห็นนางเย็บกันเนี่ย
จ้ะแต่งให้สองมื้อแล้วมันทันได้ขึ้นอยู่บ่แม่นว่าเฮ็ดง่ายๆเดะเห็นคือมันง่ายนี่เดะแต่ว่ามาเฮ็ดเบิ่งแหน่ค่ะ
มันหลายอย่างเนาะ
เออ มันหลายอย่างมันบ่มีแต่อย่างเดียวก็แนวเห็นว่าง่ายๆ
FC มาแต่งราหูบ่
แม่นเพิ่นก็แต่งราหูแต่งเอาโชคเอาหมานน่ะนะ
อ
อันเที่ยดวงบ่ดีก็ให้ดวงด
ืม
อื
ีจั่งซี้นะค่ะ
ม อืม
เออก็จั่งว่า
คือตัวเลขก็อยู่ตัวเก่าหั่นน่ะเนาะ
อยู่ตัวเก่า
ค่ะ
ไอ้มิกซื้อก็ว่าอยู่ตัวเก่า
อืม
บัดนี้ FC เอ้ยผู้ใดสิเฮ็ดขันนั่นเราบ่เฮ็ดเที่ยเพิ่งแต่เฮ็ดแม่นบ่
ค่ะ
มันก็บ่คือบ่หัวสดได้เฮ็ดแล้วอั่นให้ได้ไวๆมันก็บ่แม่นแม่นบ่
เออ
มันก็อยู่กับดวงเราอีก ดวงเราอั่นเป็นหนักมาแต่ก่อนนี่คันผู้ใดอั่นดวงอั่นบ่ดีพึ่งแต่ดวงบ่ดีนี่เรามาเฮ็ดมันก็ดีขึ้นไว
เออ
ครับ
คันผู้ใดดวงบ่ดีมาแต่ใดแต่ใดน่ะพึ่งมาเฮ็ดมันก็บ่ดีขึ้นไวเดะมันก็อยู่ตามอั่นตามอั่นวันเวลาของเขานั่นล่ะ
อืม
อืม
แม่นบ่
อืม
คือคือเราไปหาหมอนี่ล่ะเอ้าคันเราไปหาหมอทันเราก็เซา
อืม
อืม
คันเราหาหมอบ่ทันเราก็บ่เซา
อืม
อืมมันก็เรื้อรัง
เออ ให้เออ มันก็เรื้อรัง
รักษาโดนแหน่จั่งซี้บ่แม่
แม่นก็รอท่าสักหน่อย
อืม
<coughs> มาเฮ็ดขันก็แม่นอยู่แต่ว่าต้องรอท่าสักหน่อย
อืม
มันสิถึงคิวเราหรือบ่คิวเราเราก็ท่าเบิ่งมันคิวมันหลาย
อืม
เฮ็ดขันมันก็มีคิวคือกันคือเราไปหาหมอนี่ล่ะ
อืม
จับเบอร์นั่นคือกันจั่งซี้นะบ่แม่นว่าเฮ็ดปั๊บดีปั๊บ
แก้อะไรครับแม่ อ่า
ฮะ
ส่งราหูนี่คือสะเดาะเคราะห์
ก็ส่งราหูสะเดาะเคราะห์สวด
อย่างงี้เหรอครับ?
อันหยังล่ะ ต่อชะตาเรา
อืม
ก็แบบว่าบุญ อันแบบว่าเรา อั่น ราหูเข้าแม่นบ่
ครับผม
อืม
เห็นบ่วันเกิดเราวันเกิดเราคือมื้อนี้แม่นบ่
อา
อืม
อืม
บัดนี้ มันก็เข้าแล้วเดะน่ะดวงมันเข้ามาแทรกเราน่ะสมสมพะอิหยังเกาะสมภเว
อืม
ราหู
สี
เอา เอาแนวบ่ดี
สมภเพสีน่ะ แนวบ่ดีน่ะ
ค่ะ
มันจอบเข้ามาได้เดะ
โอ้สัมภเวสี
เป็น
เออ สัมภเวสีน่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เออ
มันก็แล้วแต่สิเชื่อของบุคคล
ครับเนาะ
อืม
ตกปีบ่ดีเว้าง่ายง่ายเฮ็ดหยังก็บ่ดีว่าซั้น
ตกปีบ่ดี เฮ็ดหยังก็บ่ดีจั่ง
เพิ่นเลย
ครับ
ซี้นะ
มาแก้ราหู
ก็ต้องมาแก้ออก มาแก้
อืม
อืม
มาให้มันห่ามันดีขึ้น
ค่ะ
อืมเห็นว่าวันเกิดเรานี่
อืม
บาดเพิ่นสิมาเดะ
อืม
ก็เลยวันเกิดเราไปดวงมันก็สิดีขึ้น
อืม
อิหยังก็สิมาจั่งซี้นะ
อืมเออ
มนุษย์เราน่ะ มันต้องเป็นจั่งซี้
อืม อืม
แม่มักตัวใดบัดนี้งวดนี้
อ้ายก็แม่ก็มัก อั่น 71 อั่นมักแรงแรงก็916นี่แหล้ว
มักแรงแรงแหม มาแต่ไสเกาะแม่
59เราอย่าลืมเดะ
อืม
อืม
59น่ะ
เยอะ
29ก็อย่าลืมเพราะ อั่นครูบาเราไป อั่น อันนั้นเดะเราไป อั่นแผ่เงินไปน่ะ
เออ
เห็นบ่เพิ่นว่าบอกบอกคนมา29งวดน่ะ
อืม
ถ้าห่าออก29เฮ็ดจั่งใดลูก
เออ
เดี๋ยววันโค้งสุดท้ายเราจะมา
อืม
ย้ำอีกทีนะครับเนาะ
แม่นแม่น
เออ
ว่าจะเน้นตัวไหนนะครับผม
แม่นแต่ว่าเลขมันอยู่นี่แล้ว
ตอน ครับ
อืม
เลขอยู่นำแม่แล้วจักสิตัวไหน
อืม
ระเบิดคักคักตั่วบ่แม่นของไอ้เมฆก็ของแม่นี่แหล้ว
โอ้ อืม ระเบิดคักๆ
มั่นใจบ่แม่?
มั่นใจ
อืม
อืม
เต็มร้อยเลยชุดนี้ง่วงนอนแหล้วเต็มร้อยเลยชุดนี้น่ะ
ง่วงนอนแล้ว
<laughs> เออ เต็มร้อยสิว่าจั่งใดก็ช่างแม่ว่าเต็มร้อยแล้วงวดงวดนี้น่ะ
ก็คือว่าฝันเห็นว่าพี่สาวถูกรางวัลที่ 1
อืม พี่สาวถูกรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อืมต้นพี่สาวผู้นี้เพิ่นก็ไปขายลอตเตอรี่เดะซึ่งก่อนนี่เพิ่นแฮ่งถูกรางวัลที่สองนะพี่สาวผู้เพิ่นตายนี่เพิ่นถูกรางวัลที่สอง
ฮะ โอ
ตั้งแต่กี้
้ ครับ ตอนนี้เพิ่นเสียแล้ว
เพิ่นเสียแล้ว
อายุเท่าไรครับแม่? ไม่มีอายุ
โอ๊ยโดนแล้ว โอ๊ย หลายปีแล้วจน
อืม
จื่อบ่ได้แม่นบ่
หลานจน แม่น
โดนหลาย
หลานจนเท่าไรล่ะ ยี่ จนยี่สิบสาม
ครับ
อืม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่หลานน่ะ
โอ้ อ
ลูกเพิ่นืเกิดมาน่ะ
ม
นั่นล่ะก็สิจะหลายปีแล้วตั่ว
ครับผม
ก็เลยจื่อบ่ได้เนาะ
จื่อบ่ได้จ้ะ
ก็เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่น
นะครับ
แม่น
แนวทางตัวเลขเดี๋ยวเราก็จะมาย้ำเลขแก้วกันอีกรอบหนึ่ง
เออ เลขแก้วก็มื้อน่ะมื้อสุดท้ายพู้นแหละ
ท่าเอามื้อสุดท้ายเด้อ
ครับ
จ้ะ เออ
ว่าจะเป็นตัวไหนเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่ก็ อั่น คิดฮอดอยู่แอดมินก็ดายคิดฮอดเบิดซุคนนั่นล่ะ
ครับ
<laughs> นั่นน่ะๆขันตก <laughs> ส่งให้ยายมาเฮ็ดขันช่วย
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่อุดรนะครับผมแนวทางเดี๋ยวเราจะมาตามโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ แนวทางของคุณแม่คุณแม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับผม
จ้าบ้าน916
ครับ
กับอัน 713
เจ็ดหนึ่งสามเนาะ
บ้านนี้ข้างล่างน่ะ95
ครับผมเอาเดี๋ยวเราจะมาตาม
บ้านของไอ้เมฆก็37 ของหลาน
ครับเราจะมาตามเลขแก้วอีกรอบหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะค่ะ
ครับไงก็ต้องขอขอบคุณแม่อุดรครับผม
แต่ว่าอั่น อย่าลืมเด้อกันในนี้ล่ะ
ครับ
ให้มันถูกเด้องวดนี้ปังปังเลย
ครับผม
ให้ดังระเบิด
ครับผม ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะ สาธุ